แม่ช็อก หนุ่มขับตาม จีพีเอส ไปหาแฟนสาว รถพุ่งตกเจ้าพระยาหา 2 วันยังไม่เจอ ยังไร้วี่แววหนุ่มขับรถตามแฟนสาวไม่ชินทาง พุ่งตกแม่น้ำหาย 2 วันยังไม่พบร่าง แม่ช็อกลูกโทรหาครั้งสุดท้าย สัญญาณ จีพีเอส โผล่กลางเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 64 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในจุดทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ทางหลวงหมายเลข 122 พื้นที่ตำบลกลางแดด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากมีรายงานว่ามีผู้ประสบอุบัติเหตุ ขับรถยนต์หรู พุ่งทะลุทางกลับรถใต้สะพานและตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา เหตุเกิดช่วงกลางดึกวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีทีมนักประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัยนครสวรรค์นำอุปกรณ์ดำน้ำและเรือเข้าร่วมค้นหามากว่า 2 วันแล้ว แต่ยังไร้วี่แวว เนื่องจากการค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณมาก และมีน้ำสีขุ่นเป็นสีน้ำตาล จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่นักประดาดำน้ำจากทีมกู้ภัยยังคงระดมทีมร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายในจุดเกิดเหตุ ซึ่งทราบว่าผู้ประสบอุบัติเหตุคือนายธีรพัฒน์ อายุ 27 ปี ลูกชายเจ้าของร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรรายใหญ่ ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งสูญหายไปพร้อมรถยนต์ SUV คู่ใจ ยี่ห้อ Ford Everest สีแดง ทะเบียน 6702 กรุงเทพมหานคร โดยนางพินิจแม่ผู้สูญหายให้ข้อมูลว่า วันที่เกิดเหตุคือวันที่ 5 พฤศจิกายน 64 ลูกชายเดินทางมาหาหญิงสาวรายหนึ่ง ที่ชื่อนางสาวแพรวในพื้นที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท หลังนางสาวแพรวชักชวนให้ลูกชายขับมาหา เพื่อไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนสาวนางสาวแพรว ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วขากลับไปประสบอุบัติเหตุขับรถพุ่งลงแม่น้ำดังกล่าว นางพินิจกล่าวต่อว่า วันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ 22 นาฬิกาซึ่งตนกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา ซึ่งปลายสายเป็นเบอร์ของลูกชายโทรมาบอกว่าขับรถประสบอุบัติเหตุ พุ่งลงตกแม่น้ำเจ้าพระยาและรถกำลังจะจม จากนั้นจู่ๆก็ตัดสายทิ้งไปไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย จนทำให้ตนรีบบอกครอบครัวทุกคนภายในบ้านเพื่อให้ช่วยเหลือติดต่อลูกชายโดยเร็ว เนื่องจากขณะนั้นรู้ว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุบริเวณไหนจนกระทั่งตรวจสอบ GPS โทรศัพท์ของลูกชาย ก็พบสัญญาณอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำจุดถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าในที่เกิดเหตุมีนางสาวแพรวเพื่อนสาวคนสนิทของนายธีรพัฒน์ เดินทางมายังจุดที่เกิดเหตุด้วยพร้อมกับให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยนางสาวแพรวระบุว่าในวันที่เกิดเหตุตนและนายธีรพัฒน์ใช้รถคนละคัน เนื่องจากในวันนั้นนายธีรพัฒน์ขับรถมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี มาถึงที่บ้านของนางสาวแพรวช้าจึงทำให้นางสาวแพรวต้องออกจากบ้านไปซื้อเค้กวันเกิดให้กับเพื่อนรักก่อนแล้วก็รีบเดินทางมาที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ทันทีโดยให้นายธีรพัฒน์ขับตามหลังมาจนกระทั่งเลิกงานนางสาวแพรวก็ขับรถนำหน้าเพื่อกลับบ้านที่จังหวัดชัยนาทแล้วให้นายธีรพัฒน์ขับตามหลังมาปรากฏว่าระหว่างทางนายธีรพัฒน์ซึ่งไม่ชินเส้นทางขับตามไม่ทันก็เกิดหลงทางในจุดบริเวณทางเลี่ยงเมือง โดยตอนนั้นนางสาวแพรวขับออกห่างไปไกลแล้วเพราะไม่ทราบว่านายธีรพัฒน์เกิดหลงทาง จึงโทรศัพท์กลับมาหาแต่นายธีรพัฒน์ก็บอกว่าไม่ต้องรอให้ขับกลับไปได้เลยเพราะมี GPS นำทางสามารถขับไปได้นางสาวแพรวจึงบอกว่าจะขับไปจอดรอที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แต่สุดท้ายก็ไม่พบว่านายธีรพัฒน์ขับตามมาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามมีข้อมูลว่านางสาวแพรวและนายธีรพัฒน์ผู้เสียหายเพิ่งจะคบหากันได้เพียง4 เดือนโดยทั้งนายธีรพัฒน์และนางสาวแพรวต่างก็มีกิจการขายอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรที่พบเจอกันครั้งแรกตอนที่ไปร่วมงานสัมมนาการค้าขายอุปกรณ์งานหนึ่งแล้วพูดคุยติดต่อกันมาเรื่อยจนได้คบหากันอีกทั้งนายธีรพัฒน์ยังเคยพาพ่อแม่ไปพบและรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวของนางสาวแพรวมาแล้วครั้งหนึ่ง ส่วนนายธีรพัฒน์ถือว่าเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว ถึงแม้จะเป็นคนเรียบง่ายไม่ชอบความหรูหราแต่ก็ถือว่าเป็นลูกชายหลัก ที่ต้องมาดำเนินธุรกิจต่อจากพ่อและแม่ในอนาคต จึงทำให้นางพินิจเสียใจเป็นอย่างมากถึงกับร้องห่มร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์สวัสดีครับ